องฟ้า
ครับวัดพระพุทธแสงธรรมไปแจกข้าวสารครับ
โอ้โหหมาเยอะจัง โอ้ย เดี๋ยวเอาข้าวมาให้กิน ของโยมอยู่กันกี่ครอบครัว
อ๋ออยู่ครอบครัว
ครอบครัวเดียว สองครอบครัวโอ้มาเด็กเยอะ
8 คน
ฮะ
เบ็ดเสร็จแปดคนครับ
8 คนและ ของเราได้ทำงานอะไรกันบ้างตอนนี้
ตอนนี้ตกงานกันเกือบหมดเลยครับหมดเลย
ตกงานเกือบหมดเหรอ
<laughs> หมดเลย
เอา แล้วปกติทำงานอะไรกัน
ทำงาน ลูกเขยก็ทำงานไอ
ตกงานกันหมด
ไอ อะไรสุขภัณฑ์ อันนี้พอดี ออกโอนออกจากงาน
ตอนนี้
งานผมก็รับจ้างทำไอเนี่ยพวกตัดหญ้าอะไรพวกนี้
ตกงานมานานอย่างนั้น
ก็ตั้งเริ่มมีโควิดอะครับตั้งแต่ กุมภากุมภามีนาใช่
กุมภาเหรอ อยู่กัน8 คน
กับ8 คนเด็กเนี่ย
เด็ก เด็กอยู่กี่คนเด็
เด็ก
สี่
ก 4
เด็กสี่คนโตสี่
คนโต4
เมื่อวานก็ไปเอากับข้าววัดมากินกัน
มาวันเดียวกับข้าววัดมากินโอ้นี่วัดช่วย
ไปช่วยงานวัดอะไรอย่างเงี้ย
เอาข้าวไป6 ลูกไปเอาไป8 ลูกก็ได้เดี๋ยวตกงาน เอาไปหยิบไป เอาไป
ใช่ครับดูคติเขาเขียนไว้ที่บ้านครับน่าสนใจนะครับคติที่เขาเขียนไว้หน้าบ้าน ลองอ่านดูครับ เขาเขียนไว้หน้าบ้าน
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวมีเขียนอะไรคติเลย
คติประจำบ้านเขาครับ
อยู่อย่างมีความสุข จนรวยไม่สำคัญทำความดีถวายในหลวง ของเราโอ้โหเอาไป8 ถุงนะ เอาเงินให้อีก 2,000 ไป ให้ไว้ใช้ 2,000 นะ เอาไป แล้ว ทุกวันนี้เรา แล้วทุกวันนี้เรามีการใช้จ่ายยังไง
ก็ ทุกวันนี้ ก็บางทีก็ไปหารับจ้างทำไอ้นี่ครับ
เอาสมมติว่าตอนนี้มีเงินอยู่ 2,000 จะไปซื้ออะไรบ้าง ฮะ
ข้าวสารกับข้าว
ตอนนี้ มีข้าวกินแล้ว8 ลูกแล้วก็ต้องซื้อกับข้าว
ครับ
อะไรบ้างกับข้าววันนี้คิดว่า 2,000 นี่
ก็พวกไข่พวกปลาป๋องอะไร
ไข่ปลากระป๋อง
ค่ะ
เอาเพิ่มอีกพันไปเดี๋ยวไปซื้ออะไรมากินนะเอาไอ้พันไป ไป วันนี้ให้ไปซื้อของอร่อยอร่อยกินนะ แสดงว่าเคยทำความดีมาถึงเวลาก็ มีบุญมาช่วยเราเนี่ยเชื่อไว้ว่าปาฏิหาริย์มีนะเชื่อไหม คิดไหมว่าวันนี้โยมจะได้ 3,000
ไม่
ไม่นะ แล้วมีข้าวมาตั้ง8 ลูกเอานะไปละ เดี๋ยวโยมแสดงความรู้สึกนิดนึงเป็นไงวันนี้มีคนมาช่วย
ก็ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะแล้วก็ เป็นบุญค่ะที่หลวงพ่อมา
เอาละสาธุนะเป็นบุญเอาละคำนี้ง่ายดีเป็นบุญ ไปละ ไปขอข้าววัดกิน เห็นไหมโยม สุดท้ายเนี่ยวัด ก็มีส่วนในกับสังคมของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่มากก็น้อยนะ วันนี้ก็พระมาเองด้วย ท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมพานวันนี้เดินลงมา